เราไปทีละคนเลยเอาดังอีกต้องดังอีกให้แม่ปุ๊หน่อย แม่ปุ๊สวัสดีครับแม่ปุ๊สวัสดีครับเห็นแม่ปุ๊แล้วแสบแม่ปุ๊พนมมือแล้วแสบตาเหลือเกินนะวันนี้ขนมาหมดตู้นะแม่ปุ๊ ครับผมโทษโทษโทษฮะแม่ปุ๊และท่านที่สองครับคุณบอลชอนธนวัฒน์เชี่ยวอารามครับผม มาเลยบอลชอนบอลชอนฉายแสงขึ้นมาเลยมา มาเลยนะครับ และท่านต่อไปนะครับ คนนี้ก็สุดหล่อไม่แพ้กันน้องกระทิงขุนนรงค์ครับผม ครับผมมีการกักที่ไม่ยอมให้เดินนะครับอ่ะพี่กระทิงเชิญเลยนะครับ อ่ะและท่านต่อมานะครับ บิวกิ้นพุทธิพงศ์อโศรัตน์ และนักแสดงคนสุดท้ายของเราครับ PPKritT อำนวยเดช คนที่ทำให้เรื่องนี้ปั่นป่วนไปหมดนะฮะนะกับซองแดงแต่งผีและนี่คือนักแสดงของเราที่มาร่วมพูดคุยกันนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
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 เดี๋ยวก่อนอื่นเลยให้ตัวแทนหน่อยนิดนึงพีพีครับอยากจะทักทายอะไรแฟนๆหน่อยเพราะเมื่อกี้ดูแล้วแต่ละคนเนี่ยโหตัวจริงนะสิบกว่ารอบนะที่มาดูกันตรงนี้พีพีอยากจะทักทายอะไรแฟนๆเชิญเลยครับ
ก็สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยว welcome Billkin to Thailand ก่อนนะ
อ่า สดสดร้อนร้อน
สดร้อนๆเลยครับผม
สดสดร้อนร้อนๆเลย ฮัลโหลฮัลโหลยู ทักทายแฟนๆหน่อย
อ๋อสวัสดีทุกคนครับ
โอ้โห
ยินดีต้อนรับพีพีสู่เซ็นทรัลลาดพร้าวด้วยครับ
เดี๋ยว คิดว่าแค่มาตรงนี้เหรอ
อ๋อครับ
โอเคก็ถือว่าวันนี้มากันครบๆนะครับโอเคทั้งแม่ปุ๊บออนชอนแล้วก็พี่กระทิงด้วยนะอาจจะคุยกันหน่อยดีกว่าเอาเรื่องของกระแสก่อนกระแสที่มาถึงเราสองคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็ จาก feedback ที่คนมาพูดถึงเขาชอบซีนไหนหรือว่าเขาชอบอะไรพิเศษจากภาพยนตร์เรื่องนี้บิวกิ้นก่อนฮะ
โอ้จริงๆแล้วผมว่า feedback ที่ที่กลับเข้ามาค่อนข้างหลากหลายมากเลยนะครับหมายถึงว่าบางคนเขาก็จะแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะรู้สึกว่ามันชอบในความหลากหลาย
ครับ
แล้วก็ชอบในในความเซอร์ไพรส์ในแต่ละช็อตที่มันเจอในหนังอะไรเงี้ยครับหมายถึงว่าบางคนเข้ามาแล้วเจอซีน
อ่า ครับ
comedy ที่มันไม่คาดคิดเยอะเจอเจอแบบเคยดูต้นฉบับมาแล้ว พอมาดูอ่าเวอร์ชันนี้ได้เจออะไรใหม่ๆที่ที่เหมือนว่าไม่ได้คาดมาก่อนอะไรเงี้ยครับหมายว่า
แล้วคุณก็เต็มที่มากๆด้วยคุณบิวกิ้น
ก็ เต็มที่ครับเต็มที่ หรือบางคนเขาก็รู้สึกว่าอ่ะในมุมของอ่า part ดราม่า part ครอบครัวอะไรเงี้ยไม่คิดว่ามาถึงแล้วจะเจอแล้วมันโดนขนาดนี้อะไรเงี้ยผมว่าผมว่ามันมี
ครับ อืม
feedback ที่ที่ดีมากๆในหลายในในในหลากหลายแง่มุมเลยครับ
ครับ อืมดีนะเพราะคุณดูตัวอย่างหนังอาจจะรู้สึกว่าตลกแน่นอนแต่มุมอื่นต้องไปดูหนังเรื่องนี้ถึงจะรู้สึกเนาะพีพีล่ะครับเป็นไงบ้าง feedback ที่มาถึงเรา
ก็ feedback นะครับผมมาถึงผมเนี่ยก็
เฮ้ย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 ทำไมอ่ะเสียงเสริมเป็นไรอ่ะ
หลากหลายหลากหลายมาก
ฮะ
มันเหรอมันนิดนึงเฮ้ย
หลากหลายมาก
เฮ้ย
ก็
มันก็ต้องนิดนึงอะมัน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 ได้คุยกับสังคมจีนด้วย
ใช่ทำไมแบบคุณจะนี่เนาะ
ใช่ มันจะมันไม่ค่อยแฉ่งโอเค
ก็ก็หลากหลายครับผมแล้วก็แบบที่บิวกิ้นบอกเลยคนดูก็เซอร์ไพรส์ในหลายๆซีนมากๆแล้วก็ดีใจมากๆที่เหมือนทุกๆคนไปไป
ครับ
support ภาพยนตร์เรื่องนี้กันมากๆครับผมแล้วก็ได้ข่าวว่าวันนี้ที่นี่เต็มแล้วด้วย
อ่านี่วันนี้เชื่อว่าหลายๆคนก็รอดูอยู่ตบมือนะครับเก่งมาก ช่วยกันอุดหนุนไปเรื่อยๆ เอาให้เต็มยาวๆจนถึงสงกรานต์ไปเลยตรงนี้นะครับ แล้วต้องบอกว่าการต้อนรับที่อบอุ่นเนี่ยไม่ได้มีแค่แฟนหนังเท่านั้นนะครับแต่ว่าแฟนคลับเบอร์ต้นๆของพวกคุณก็คือครอบครัวนั่นเอง คุณมีรอบพิเศษเป็นรอบประวัติศาสตร์นะครับที่ครอบครัวของทั้งบิวกิ้นและก็พีพีเนี่ยไปดูด้วยกันซึ่งหลายๆคนเห็นภาพมาแล้วคือ คือเยอะมาก เยอะจนแบบตกใจเล่าบรรยากาศความสนุกวันนั้นให้ฟังหน่อยพีพีบิวกิ้นเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ ก็เป็นฝั่งบ้านบ้านน่าจะเป็นบ้านบิวกิ้นไปดูก่อน
ครับ
ผมคือตอนแรกอาจจะไปพร้อมกัน
อืม
แต่ว่าเหมือนเหมือนสมาชิกเยอะกันมากๆอะไรเงี้ยก็เลย
โรงเดียวไม่พอ
ไม่พอก็เลยเป็นสองโรง
แล้วเป็นไงสนุกไหมฮะครอบครัว
ก็สนุกครับครอบครัวก็รู้สึกว่าเหมือนเหมือนได้ได้ไปใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัวด้วยอย่างเงี้ยนอกจากครอบครัวก็จะมีเพื่อนๆด้วยครับผมแล้วก็ทุกๆคนก็น่ารักมากๆให้การ
ครับ
support มากๆ
ครับผม แล้วบิวกิ้นล่ะครับ
ก็เอาไม่ใช่ขอโทษทีครับ
<laughs> ไม่รู้จะใช้เสียงไหนแล้วเนาะทีเนี้ย
ใช่ใช่ครับ
เอาอีกเหรอ
ฮะ
เอาอีกเหรอ
พอเถอะ
<laughs> เป็นยังไงเพราะวันนั้นเห็นภาพบรรยากาศมันอบอุ่นมากๆอะมีแต่คนแบบครอบครัว
ครับ จริงๆมันเหมือนเป็นเป็นเป็น
ครับ
culture ของที่บ้านเลยครับผมคุณพ่อผมก็จะชอบเหมือนว่าอ่าเวลาหลานๆคนไหนลูกๆคนไหนทำอะไรเงี้ยเขาจะชอบชวนอ่าเพื่อนๆชวนญาติๆมาอะไรเงี้ยครับเนอะแม่ปุ๊เนอะ
ครับ นะแม่ปุ๊เห็นไหมวันนั้นเยอะมากเลยแม่ปุ๊ อบอุ่น เออ
ครับ
ครับ
จริงครับก็พอพอผมมีมีภาพยนตร์อะไรเงี้ยเขาก็เลยชวนชวนกันมาดูเวลาแบบคนอื่นเขามีอีเวนต์อะไรทุกๆคนก็จะขนกันไปผมก็จะไปกับเขาด้วยอย่างเงี้ย
ครับ มันสนุกตรงนี้แหละ
สนุกดีครับ
ครับ แล้วหนังเรื่องนี้มันว่าในเรื่องของคนดวงตกมาเจออาถรรพ์ซองแดงจนต้องมีวิธีแก้เคล็ดอะไรแบบเนี้ยในเรื่องความเชื่อแบบเนี้ยเคยมีคนมาทักคุณอะไรแบบนี้ไหมแบบเฮ้ยอย่างนี้ระวังตัวนะต้องต้องไปแก้เคล็ดหน่อย เคยมีไหมเหตุการณ์ในชีวิตจริง
เอ๊ะดูโหงวเฮ้งแล้วมัน
<laughs> นะ
มีไหมมีไหม
มีเปล่า
ฮะ
มีหรือเปล่า
เออมีไหมมีไหม
มีครับมีครับ
ในเรื่องอะไรพอเล่าได้ไหม
ส่วนใหญ่ ผมว่าส่วนใหญ่จะเป็นจริงๆผมไม่ค่อยไม่ค่อยได้ศึกษาเรื่องพวกนี้เท่าไหร่เลยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น
อ่าครับ คนจะมาทักปะ
เป็นอ่าเป็นเป็นอาม่าเป็นอากงหรือว่าเป็นเป็นพี่ๆผู้ใหญ่ที่ที่เหมือนว่าเอ๊ะจะมาคอยเหมือนเวลาเขาดูดวงอะไรเงี้ยเอ้ยเราปีนี้เราอายุเท่าไหร่ราศีอะไรอย่างเงี้ยเขาเราเราก็จะเราก็จะอ่าเราก็จะฟังแล้วเราก็จะเหมือนว่าทำไปด้วย
อ่า ครับ อืม ปีชง อ่า ครับ อืม ปีนี้ชงร้อยเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปแก้ชงซะนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ ก็มีเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
ใช่ครับ
พีพีล่ะ มีไหมแล้วเราเชื่อเรื่องนี้มากน้อยขนาดไหน
ก็มีบ้างนะครับที่แบบเหมือนคนมาทักอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มองอะไรเหรอคะ
เฮ้ย เฮ้ย
ชอบไหม
เฮ้ยไงล่ะ
คิดถึงป่ะคะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว กระทิงบอลชอนคุณแม่เราเราหลบไปอยู่ข้างๆก่อนไหม
ดีครับดี
เออเราเอาทีละเรื่องนะเออโอเคอ่ะ
ก็มีทักบ้างต้องปีชมที่ที่ชมใช่ครับ
นี่ใช่ไหม
แล้วชมจริงไหม
ก็มีบ้างชมบ้างไม่ชมบ้าง
อ่าแล้วชมแล้วทำยังไงเราแก้ยังไง
ชมแล้วก็
มี
แล้วแก้ผ้า
<laughs> ไม่ใช่ดิเขาไปแก้ชงก็พอไม่ต้องแก้ผ้า
ชอบแต่งตัวโป๊ อ๋อ ครับ
นะครับ
ก็มีไปไปแก้ชมบ้าง
อ่าพอเขาไม่อยู่แล้วไม่มีคนมากระซ้ำเย้าแหย่แล้วเรารู้สึกสบายใจไหมก่อนหน้านี้เลย
ดีใจมาก
หรอหรอ
เป็นความรู้สึกที่ดีใจมาก
จริงป่ะมันรู้สึกไม่มีคนมากวนอย่างเงี้ย
โล่งๆแปลกๆอย่างเงี้ยใช่
หรอ จริงไหม
ไม่งั้นเขาไม่โทรมาหรอกเขา
นี่ โอเค
เขาเขาชอบโทรมาแหย่ผมชอบโทรมา
อ่ะ จริงป่ะสุดท้ายเขาก็ทนไม่ไหว
หนู
โทรมากัด
หนูคุยเรื่องงาน
กัดจิกกัดผม
อ่า
พูดจาเบียดเสียดสีผม
ใช่ไหมถ้าไม่คิดถึงกันจะโทรมาทำไมใช่ไหมบอลชอนถ้าอ่ะคนไม่ได้รู้สึกอะไรจะมาพูดมาถึงกันทำไม
ใช่ ใช่ ใช่ครับพี่ ใช่ครับพี่
กระทิงมีไหมอ่ะคนไม่ชอบกันจะต้องโทรหากระทิงไหม
ไม่ครับถ้าคนไม่ชอบไม่ไม่น่าโทร
เอ้ยทำไมเราคิดทำไมเราคิดทำไมอ่ะ
ผมพยายามนึกอยู่ครับแต่ผมก็ตอบไปเรื่อย
โอเคโอเค
ไม่ฟังพี่เขาพูด
เออโอเคถือว่าก็ได้เจอกันเรื่องนี้ด้วยแหละ
ครับ
นะแล้วก็งานวันนี้ได้มาเจอกันด้วยนะครับอ่ะทีนี้ขอมาคุยกับคุณแม่ปูบ้างดีกว่าวันนี้แม่ปูสวยมากเลยครับโอเคนะครับก็จริงก็จริงครับแม่ปูครับแม่ปูฮะขอถามแม่ปูนิดนึงว่าคือหลายคนดูเรื่องนี้แล้วเนี่ยหลายคนคิดถึงอาม่าของตัวเองมากนะครับผมแม่ปูเล่นแล้วแบบน่ารักอบอุ่นมากๆนะครับแม่ปูคิดว่าเพราะอะไรการแสดงของเราในเรื่องนี้ทำไมคนถึงรู้สึกว่ารักบทอาม่าคนนี้จังเลยอะครับแม่ปู
คือที่จริงแล้วเนี่ยบทสำคัญบทที่เขาส่งให้เราอะนะ
ครับผม
คือบทเนี้ยดีมากมันเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นอาม่า
ครับ
เราเป็นอาม่าที่ต้องให้ความอบอุ่นกับหลานซึ่งเขามีปัญหา
ครับ
แล้วครอบครัวเนี่ยไม่เข้าใจกัน
อืม
อย่างพ่อกับลูกลูกเรากับหลานไม่เข้าใจกัน
ครับ
ทีนี้เราก็มาคิดว่าครอบครัวเนี่ยจะครอบครัวจะจะเขาเรียกว่าจะแข็งแรงเนี่ยมันต้องเกิดจากความเข้าใจกันแล้วก็ยอมรับซึ่งกันและกัน
ครับ ใช่เลยครับ
นะคะแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากันให้ได้
ครับ
มันก็จะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แล้วก็จะไม่มีปัญหา
อืม
และจะกลับไปเหมือนเดิมได้ง่าย
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ใช้ใช้คือทางเดียวที่อาม่าจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นคือต้องทำให้หลานที่มีปัญหาเนี่ยให้เขามีความสุข
ครับ
ทีนี้ถ้าเขามีความสุขเขาก็อาจจะลืมเรื่องนี้ได้แล้วเราก็พยายามให้เขาเนี่ยเข้าใจให้ลูกชายเข้าใจว่าเราเนี่ยเขาเป็นแบบนี้เราต้องยอมรับที่ในหนังในภาพยนตร์บอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเราจะรักอาเตียตีน้อยลงเหรอ
ครับ อืม ครับ
เขาก็ไม่ได้รักน้อยลงแต่เขาไม่ยอมรับทั้งหมดเพราะฉะนั้นทุกคนต้องปรับตัวเข้าหา
ครับ
แล้วครอบครัวครอบครัวหรือสถาบันที่ได้รักสถาบันกันเหมือนเดิมตรงนั้นมันเป็นสถาบันที่เข้มแข็ง
จริงเลยครับแม่
เพราะฉะนั้นคือเรื่องนี้ให้ความสำคัญมากอยากจะฝากไว้แต่ว่าผู้กำกับหรือว่าคนเขียนบทเก่งมากคือให้โดยที่ไม่น่าเบื่อ
ครับ ครับ อืมกำลังดี
เนาะ แล้วทุกคนยอมรับ
ครับ
ว่านี่คือสิ่งที่เราต้องปรับปรุงแก้ไขในครอบครัวที่มีปัญหาตรงนี้
นี่ขนาดแม่พูดตรงนี้ผมยังรู้สึกถึงความอบอุ่นได้เลยนะแม่เนาะ
แล้วก็ให้โอกาสแล้วเก่งมากค่ะผู้กำกับเก่งมากแล้วก็คนเขียนบท
อ่ะงั้นปรบมือหน่อยครับปรบมือให้กับทีมงานของเราหน่อย
นะคะ
ตรงนี้ไม่ใช่แค่นักแสดงนะแม่นะก็คือทีมงานทุกคนด้วย
แล้วโดยเฉพาะโปรดิวเซอร์ถ้าไม่มีโปรดิวเซอร์ก็จะเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาไม่ได้
อ่าก็มีทั้งพี่โตและพี่ตั้มด้วยตรงนี้
ค่ะ เก่งมากๆทุกคนเลย
ครับผมเอางี้ดีกว่า
ผู้บริหารก็เก่งเพราะว่าตัด
อ้าวไปผู้บริหารแล้วแม่
ตัดสินใจให้สร้างอนุมัติไงถ้าไม่อนุมัติก็ไม่มี
ครับผม ใช่แม่ อันนี้ก็ถูกแม่เงินไม่มางานไม่เกิดนะแม่
ไปได้ยังไง
เออ
สปอนเซอร์ด้วยไหมครับ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวสปอนเซอร์เป็นหน้าที่ผมเอง
อ๋อ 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 อ๋อครับขอโทษครับ
ไม่ใช่ครั้งหน้ามาเขาไม่จ้างผมแล้วแม่คิดเองไม่เอานะแม่นะ
ครับ
โอเคโอเคงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าแม่แม่อยากจะแชร์เรื่องอะไรอยากจะเชิญชวนทุกคนมาดูนิดนึงแม่ปุ๊เชิญเลยครับ
เรื่องเรื่องนี้นะคะ
ได้ยินอยู่ครับแม่
ได้ยินนะคะ
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินครับแม่ครับ
เสียงมีพลัง
โอ้ยเหรอครับแม่
คืออย่างนี้ค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนไม่ควรพลาดไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นคุณปู่คุณย่าคุณอาม่าอากงอะไรต้องดูและต้องมาดูด้วยกัน
ครับ
มาดูด้วยกันแล้วมันจะมันจะแก้ปัญหาอะไรหลายๆอย่างที่ไม่เข้าใจกันในครอบครัวได้นี่แม่ไม่ได้พูดเวอร์นะเพราะว่าเราดูเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราไม่มีลูก
ครับ
ไม่มีลูกนะคะมีแต่หลานแต่ว่าความรู้สึกว่าคือเราห่างกับหลานมาก
ครับ ครับ
เราก็มีความรู้สึกว่าเราจะพาหลานมาดู
อืมดี
มันจะได้แก้ไขปัญหาได้ว่าเขาคือคนที่เป็นเป็นเป็นอาม่าหรือเป็นคุณป้าเป็นอาเป็นคุณน้าเป็นอะไรเงี้ยมันก็ต้องการความอบอุ่นเหมือนกัน
ครับ จริงแม่
ถ้าเขามาดูแล้วเรื่องนี้ให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างละเอียดและไม่ยัดเยียด
ครับ
ดูแล้วมันจะค่อยๆซึมออกไปแล้วเป็นความรักของของคนสองคนที่มันไม่ใช่เกิดจากเขาเรียกเกิดจากกิเลสป่ะ
อ่า
มันเกิดจากความความเข้าใจกัน
มันไม่ใช่กิเลสตัณหานะแม่นะ
ใช่มันมัน
อ่าผมพูดอย่างนี้มันดูเป็นหนังเออมันพูดเออแต่เข้าใจแม่
ไม่รู้คือคือเกิดจากความเข้าใจกันไงแล้วมันจะซาบซึ้งมากมันเล่นกับพวกนั้นมันมีความผูกพันกันแล้วจากที่เขาไม่ไม่ชอบกันอย่างเงี้ยแล้วเขาเกิดความรู้สึกว่ามันมันเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเขาแล้วเขามารักซึ่งกันและกัน
ครับ ครับ
มาดูเองดีกว่าค่ะแต่คนที่ดูสิบรอบแล้วคงจะเข้าใจแต่เราก็คิดว่าสิบรอบก็ยังน้ำตาซึมอยู่
เนอะ อ่ะมันซึมกันต่อรอบที่สิบเอ็ด
เออ
สิบสองไปเลยนะแม่เนาะ
ได้ซึมกันต่อเลยค่ะสงกรานต์เลยค่ะ
อ่า ซึ่งวันนี้แม่ปุ๊กมาเนี่ยก็พาเพื่อนมาด้วยวันนี้เพื่อนแม่ปุ๊กมานะครับแม่โยน้องขวัญแล้วก็แม่อีทนะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
แม่โยทัศวรรณนะคะ
นี่ใช่ครับแม่
แม่อีทดวงใจแล้วก็มีหลานสาวมาน้องขวัญ
ใช่ ครับผมสวัสดีด้วยนะครับ
วันนี้ก็ตัวเต็งนะคะ
ตัวเต็งอะฮะ
ถ้าจี จี เอส จะสร้างก็พิจารณาด้วยนะคะเพราะฝีมือแบบนี้
โอ้โหยังน่ารัก
ฝีมือแบบนี้จริงๆนะคะ
ยังน่ารักเหมือนเดิมทั้งสามท่าน
ค่ะ ใช่
แก๊งนี้ยังวัยรุ่นอยู่เลยนะแม่นะโอเคเดี๋ยวว่างๆก็ไปดูรอบต่อไปกันแล้วนะครับทีนี้ขอกลับมาที่นักแสดงของเรานะครับตอนนี้มาต่อที่กระทิงบ้างหลายคนงงว่าเฮ้ยกระทิงเล่นเรื่องนี้ด้วยเหรอเนี่ยเป็นเซอร์ไพรส์ของเรื่องนี้เลย
ครับ
นะครับก็คือก่อนคนดูหนังหลายๆคนจะไม่ทราบว่ากระทิงเล่นเรื่องนี้แล้วพอหลายๆคนไปดูมาแล้ว feedback ถึงเรายังไงบ้างกระทิง
ครับผมก็ Feedback มาถึงก็มีคน ดี เอ็ม มาว่าบ้างว่านิสัยไม่ดีบ้างนิดหน่อยนิดหน่อยครับแบบว่าเหมือนประมาณดื้อๆอะไรเงี้ยครับประมาณแต่ตอนแรกผมก็ตอน
จริงเปล่ามีไหม เหมือนเขาอินจัดเลยเนอะ
ใช่ครับตอนแรกผมก็งงว่าผมว่าลืมว่า on เมื่อไหร่ครับก็มีคนทักผมมาพี่ดินนิสัยไม่ดีไม่น่ารักเลยผมก็ยังงงอยู่ว่ามันคืออะไร
อ่า ครับ เออ ไม่รู้ว่าพูดเรื่องอะไรด้วย
ใช่ครับแล้วตอนแรกผมงงว่าเขาทักผิดว่าอ๋อแต่ผมลืมไปว่าอ๋อผมเรื่องนี้ผมชื่อดิน
เออ
<laughs> ครับผม
ครับ ผมเล่นไม่ทิ้งไม่นานแล้วอะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมคือจริงๆถ้าคุณเป็นคนเก็บซองได้เรื่องนี้จบแล้วนะเรื่องจะมาที่คุณแทน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแต่
สงสัยไหมทำไมเราไม่เป็นคนเก็บซองวะ
ผมก็งงเหมือนกันครับว่าทำไมผมไม่ได้ซองนะครับก็
แต่ไม่เป็นไรต่อให้ไม่ได้ซองแต่คุณก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นด้วย
ใช่ครับ
นะครับอยากจะให้ฝากหนังหน่อยคนที่ไปดูเรื่องนี้จะได้เจอกับกระทิงด้วยเชิญชวนหน่อยกระทิง
ครับ ครับผมผมก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับผมก็เป็นเรื่องแรกของผมเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ดีๆของผมมากๆเลยนะครับที่ได้ร่วมงานกับทุกคนนะครับแล้วก็ทีมงานเก่งมากๆครับผม
ครับ ครับ ครับ
ดีใจมากๆครับอย่าลืมไปดูกันนะครับขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณพี่กระทิงครับ ต่อไปมาต่ออีกหนึ่งคนนะครับก็คือน้องบอนชอนนั่นเองหลายๆคนที่อยู่ด้านบนบอกว่าเอาพี่โดมจารุวัฒน์มาด้วยเหรอไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่นะฮะน้องบอนชอนนะครับเออใช่ไหมต้องมีคนทัก
ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ ครับผม
อ่าไม่ใช่นะ
คือคือตอนนี้ผมได้รับ feedback สองทางนะครับ
ยังไงบ้างบอนชอน
คือเป็นทาง ไอ จี ผมกับทาง ไอ จี พี่โดมนะครับ
<laughs> ก็คือไม่ใช่แค่เรารับอย่างเดียวตอนนี้พี่โดมก็บอกเล่นดีมากเลยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับว่างๆพี่โดมก็จะแคปมาบอกอ่ะมึงดูดิมาอีกแล้วเนี่ย บอลชอนโอเค
ซึ่งตรงนี้ไปกระจายข่าวกันด้วยว่าโดมไม่ได้เล่นเรื่องนี้ที่เห็นคือบอนชอนนะ
ใช่ครับใช่
กระแสมาถึงเราแบบนี้แปลว่าคนดูต้องชอบไง
ก็ชอบครับชอบ
ชอบ เขามาพูดยังไงกับบอนชอนบ้าง
เขาบอกว่าพลังเอลซ่า
เหรอ
ใช่ครับเขาเรียกเราว่าพลังเอลซ่าครับ
อะไรนะบางคนบอกยังไม่ได้ดูเลยอ่ะมันมันคิดไม่ออกพลังเอลซ่ามันเป็นยังไงอ่ะ
อันนี้คือเฉลยได้เลยไหมครับหรือ ว่าไม่ได้
ต้องบอกไปดูไปดูไปดู
ต้องไปดู
เออไปดู
ต้องไปดูวันนี้ยังยังยังว่างไหมครับ
วันนี้ไม่แน่ใจลองไปเช็คก่อนได้อาจจะมีที่ที่ไม่ได้ติดกันหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ่า อะไร อ่า
เขาบอกพลังพลังเอลซ่านี่เอลซ่าจริงไหม
คุณมีอะไรเปล่า
ออซ่ามากครับ
จะโชว์นิดนึงได้ไหมฮะ
เอาซื้อซื้อ
โอ๊ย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 
ซื้อ เอลซ่าไง
โอ๊ยเดี๋ยวเฮ้ยถ้าได้ขนาดนี้กระทิงได้ไหมพลังเอลซ่ากระทิงได้ไหม
เอาได้ได้ได้ครับได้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 
ผมไม่ได้ผมไม่ได้ผมไม่ได้ในในบทผมก็
ไอ้ ฮะ
มา
ไม่มีครับ
ไอ้มันมันไอ้แม่ปูแม่ปูแม่ปูทำไปพร้อมกันไหมแม่ปูอ่ะหนึ่งสองเอลซ่าเอลซ่าเฮ้ย
ของแม่ปุ๊ดีกว่า อ่า
แม่ปูจอยดีมากเลยนะแม่แม่โยกอะไรดีหมดเลยอ่ะ
จริงๆพี่โต้งกับพี่หมูก็
เนี่ย
ได้เลยฮะ
ไอ้บ้าทำแหมนะครับจะตัดอนาคตตัวเองซะแล้ว
ครับผม
นะครับผมเอาเอาไปว่ากระแสนี้คนมาพูดถึงเยอะ
ครับผม
นะครับไออยากจะบอกอะไรกับคนที่มาดูเรื่องนี้บ้างบอชอน
ก็ ขอบคุณมากนะครับที่มาดูแล้วก็ใครที่ยังไม่ดูก็ ไปดูกันด้วยนะครับผมไปดูผมก็ได้ครับผมจะเฉิดฉายวันนี้แหละครับที่โรงภาพยนตร์
ครับ
ขอบคุณครับ
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้บอลชอนครับขอบคุณด้วยครับทีนี้จะปิดท้ายที่พีพีกับบิวกิ้นฝากหน่อยละกันเพราะตอนนี้เนี่ยหนังยังอยู่ในโรงแล้วก็เชื่อว่าถ้าเราช่วยกันดูเยอะๆหนังก็จะไปต่อได้อีกนานๆอาจจะเลยสงกรานต์ไปเลยก็ได้ ฝากหน่อยครับ เออ ครับผมเขาเป็นอย่างนี้บ่อยไหม
อะไรนะฮะเป็นอย่างนี้แหละฮะ
เขาเป็นแบบนี้บ่อยไหม ครับผม เอาพี่บิวกิ้นฝากหน่อย
ครับก็ ก่อนอื่นขอบคุณทุกคนก่อนเลยนะครับที่ที่ให้การสนับสนุนซองแดงแต่งผีมาตั้งแต่เข้าโรงภาพยนตร์วันแรกนะครับจนถึงวันนี้ก็มุ่งหน้าสู่ร้อยล้านก็ขอบคุณแทนทีมขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็เรายังอยู่นะยังอยู่ในโรงภาพยนตร์แล้วก็หวังว่าใครที่ยังไม่ได้ดูก็อยากจะชวนทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับให้เข้ามาดูในโรงภาพยนตร์นะครับเพื่ออรรถรสเพื่ออะไรต่างๆแล้วมันอย่างที่พี่โบบอกเลยผมว่ามันเป็นการใช้เวลาร่วมกันระหว่างเพื่อนระหว่างคนรักระหว่างครอบครัวที่ผมว่ามันบรรยากาศของการมาดูด้วยกันในโรงมันเป็นบรรยากาศที่มันอาจจะหาประสบการณ์ที่มาทดแทนได้ยากครับผมว่าถ้าใครยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมมาดูกันนะครับใครที่ดูแล้วก็ชวนเพื่อนชวนครอบครัวมาดูกันได้อีกนะครับส่วนที่ใครชวนแล้วก็ลองชวนคนอื่นมาได้อีกนะฮะ
มาเรื่อยๆพอแล้วมั้ง <laughs> ครับผมพี่ว่ายังไงก็ขอให้ชวนมาแหละ
ครับหรือถ้าใคร อ๋อ ครับ ขอให้มาดูกันเยอะแล้วกันนะครับผม
เออนะครับจะเป็นสิบรอบเหมือนน้องๆตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับพี่พีครับ
ครับก็ฝากภาพยนตร์เรื่องซองแดงแต่งผีนะครับผมอย่างที่บิวกิ้นบอกเลยยังอยู่ในภาพยนตร์เอ่อยังอยู่ในโรงภาพยนตร์นะครับเป็นภาพยนตร์อีกเรื่องที่พวกเราทุกคนตั้งใจมากนะครับผมทีมงานทุกคนตรงนี้ตั้งใจมากบิวกิ้นก็ตั้งใจมากเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังไงฝากด้วยนะครับสงกรานต์นี้ถ้าไม่รู้จะไปไหนก็สามารถไปดูได้ในโรงภาพยนตร์นะครับ
เอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงของเราทุกท่านเลยนะครับกระทิงบอลชอนพีพีบิวกิ้นแล้วก็แม่ปุ๊กครับผมเดี๋ยวต่อไปจะเป็นซีนถ่ายรูปกันแล้วนะครับเดี๋ยวช็อตแรกจะขอเรียนเชิญนะครับผู้กำกับแล้วก็โปรดิวเซอร์ของเรานะครับขอเชิญพี่หมูชยนพครับแล้วก็พี่โต้งบรรจงอีกครั้งหนึ่งบนเวทีนะครับเชิญเลยครับก็ถ้าใครไม่ได้ดูหนังกันนานแล้วที่ผ่านมาปีสองปีไม่ได้ดูเลยขอให้เรื่องนี้เป็นหนึ่งเรื่องที่ทำให้ทุกๆท่านนะครับกลับมาดูหนังในโรงภาพยนตร์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับซองแดงแต่งผีรอต้อนรับทุกคนอยู่นะครับมาเดี๋ยวช็อตแรกเราถ่ายรูปกันก่อนนะครับเป็นเซตนักแสดงผู้กำกับแล้วก็โปรดิวเซอร์เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีเซตทีมงานกันอีกนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอเก็บภาพกันด้วยนะครับหนังยังอยู่ในโรงนะทุกคนแล้วก็เมื่อกี้ที่มีข่าวว่าที่นี่โรงเต็มแล้วผมไม่แน่ใจนะครับลองไปเช็คกันดูก่อนนะครับอยากให้ดูกันนะไหนๆวันนี้เรามาเจอกับนักแสดงผู้กำกับโปรดิวเซอร์และกำลังอยู่ในอารมณ์ของซองแดงแต่งผีลองไปเช็คกันดูได้ข้างบนโรงเยอะโรงดีเซ็นทรัลลาดพร้าวผมมาดูบ่อยครับไปซื้อป๊อปคอร์นซื้อน้ำแล้วก็ไปนั่งเย็นๆชมภาพยนตร์กันนะครับลองไปเช็คดูว่ายังเหลือที่นั่งตรงไหนยังไงบ้างผมเชื่อว่าน่าจะยังมีเหลืออีกนะครับลองไปดูกันได้แต่ถ้าเต็มจริงๆหลังจากนี้ยังมีเวลาชวนคนที่คุณรักชวนครอบครัวชวนเพื่อนไปดูกันได้เลยนะครับก็ช่วยกันอุดหนุนหนังไทยดีๆอีกหนึ่งเรื่องด้วยนะครับเรื่องล่าสุดจาก GDH นะครับผมเดี๋ยวถ้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปช็อตต่อไปตอนนี้ไปที่ตากล้องด้านหลังนะครับพี่ๆสื่อมวลชนเชิญได้เลยนะครับเดี๋ยวกล้องไหนถ่ายพี่ยกมือด้วยนะครับเดี๋ยวทีมนักแสดงจะได้เห็นนะครับ